สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับตอนนี้เรามา หา น้องนะครับดีเดย์ ที่จริง ไม่อยากจะพบหน้ามันหรอกครับ กะว่าจะมาขโมยบอนสี แต่พบโดยบังเอิญ ตั้งใจแบบมาเนี่ยครับดีเดย์ ชาแนล
สวัสดีครับ
นะครับ เอามาแนะนำนู่นนี่เขาเรียกว่าบอนอะไรนี่
อันไหน
นี่ตัวนี้บอนอะไรนี่
อันนี้บ่ อันเอียงก็
เขาเอิ้นหยังอันนี้
บอนดำมันนะแต่ว่า
บอนดำ
ผมเบิ่งแล้วมัน YouTube มันเป็นคืออันพญาลิงดำมันนะ
อันนี้ก็แม่นบ่ อันเดียวกันบ่
แม่นแต่ว่ามันบ่มันคนละสายพันธุ์
ตัวนี้เอาแยกออกแล้วเนาะโอ้กำลังขึ้นมาครับ
ครับ
ครับดูโอ้สวยนะครับตอนนี้กระแสยังคือเก่าอยู่บ่
บ่
บ่แม่นบ่
ลงไปแล้ว
ลดลงแม่นบ่
แต่ว่าแบกคันต้นใหญ่ต้นใหญ่มันก็พันกว่าคือเก่า
ตัวนี้ครับบ่
อืม
ตัวนี้เขาเอิ้นหยังตัวนี้
แบ็กเมจิก
ต้องเอาลงต้องจำเป็นต้องมีน้ำบ่
บ่จำเป็น
บ่จำเป็นก็ได้แต่มันชอบน้ำแม่นบ่
อยู่ แม่น
แตกดีแม่นบ่
มันสิอันนั้นก็กันเห็นไหมมันขยายพันธุ์ไงแล้วเฮาสิได้ลูกมันหลายเห็นไหม
โอ้มันแตกออกมาเนาะ
ครับ มันสิออกมาเป็นไหลอ่ะ
พวกนี้เด้ตัวนี้
อันใด
งามดี
จักผมบ่รู้อันนี้หามาจากบ้าน
มาจากบ้านนี่เนาะ
เอามาแต่บึงหงหลงเห็นไหม
เอามาแบบใดขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยบ่
ใช่รถใหญ่มา
บ่
เอามาหลายอยู่เด้นี่อันนี้ก็มาแต่บึงหงหลงเนี่ย อันนี้สหเดชาเนี่ย
มาฮอดตัวนี้ไม่ยังนี่ขาวๆนี่ขาวๆเขียวๆ
อันนี้มาเอามาจากอันนั้นลาดหลวงปู่
โอ้ เอาบ่เว้าต่อละตัวนี้เดชะ ตัวนี้ขาวๆนี่
อันนี้ผมแยกมาสหเดชะนี่นะเนี่ย
เขาเอิ้นว่าหยังก็
สหเดชะ
สหเดชะ มีคุณสมบัติแบบใด
มันสิคล้ายๆกว่าดิน มันก็เป็นไม้มงคล
ไม้มงคลบ่
มันเป็นบ่อนมงคลใช่ไหมเป็นบ่อนโบราณใช่ไหม
สหเดชะ ตัวนี้เป็นหยังตัวนี้
อันใด
ตัวเรื่อยๆอันนี้นี่
ผู้ด่างอันนี้
ผู้ด่างอ๋อ
ครับ อันนี้ก็
ใช่เขี้ยวหมากนะบ่
บ่
บ่แม่นเนาะ
คนละอัน
เขาว่าผู้เห็นเนาะ
ของเฮา
อันนี้ได้ยัง
ใส่เสื้อผ้าเร็ว
โอ้ย อันนี้อะไรท่ะ
อันนี้บ่
แดงๆนี่
อันนี้ห้องเฮา
ของเฮาเนาะอันนี้ประเภทเดียวกันแม่นบ่
ครับอันนี้แบ็คเมจิก
แบ็กเมจิกโอ้แบ็กเมจิกนี่ เดี๋ยวนี้หาเบี้ยน้อยๆมันนี่ประมาณราคาเท่าไหร่
จากผมบ่ได้เบิ่งเลยคู่มือนี่ฮะ
แม่นบ่แต่ยังแพงอยู่ได้เขาเว้า
มีแต่ มี แต่ขยายไว้ซื่อๆอันนี้หาอีหยังวนนี่หาผมซื้อมาตัวละ100อันนี้ที่แรกซื้อมามันมี2ใบ
ตัวนี้เด้
เพิ่นว่ามันเป็นบอลใส่ไอ้โคโลคาเซียเห็นไหมต้นใหญ่เห็นไหม เพราะว่าตระกูลโคโลคาเซียมันสิต้นใหญ่เนาะ
แบ็กเมจิก เป็นหยังน้อบัดนี้เนาะ
อันนี้ผมขยายอันนี้อยู่นี่
ต้นนี้ ต้นนี้เด้นี่
อันนี้ว่านเขา
ว่านเขาเนาะ
ว่าสิอันนั้นไปให้เอ็ด ไปให้พี่นัทอยู่ ยังบ่ทันมีเวลาอีกอยู่
ตัวนี้เด้ซะ ซุมนี้
อันนี้วินสัน
เศรษฐีวินสันน่ะบ่ เอ้า มันคือเป็นสีนี้
วินสันด่างอันเดียว
อ๋อ
แพงเลยนี่
เออ เศรษฐีวินสัน ตัวนี้เด้ซะ ตัวเหลืองๆ นี่
อันนี้อันอิหยังเกาะ อิหยังเกาะ
งามเลยตัวนี้
เศรษฐีเหรียญใน
มันงามแท้ๆ ตัวนี้
ครับ อันนี้เศรษฐีเหรียญใน ส่วนหลายเขาสิปลูกนำมัน ไอ้สถานีรถไฟฟ้าแหม
ตัวนี้แหละนี่ โอ้
สถานีรถไฟฟ้า
ตัวนี้เป็นซิกเนเจอร์เลยนะครับ ถ้าใครมา ใครผ่านไปผ่านมาไม่มีเงินก็แวะลงมาเอาไปเลยครับ คือบ่
ฮะ
คืออยู่บ่
ได้เบิดก็ยังว่าถืกใจให้พี่นะ
เอ้า เขาบ่เห็นเจ้าของนี่แหละ เขาก็บ่ได้เว้าขอเว้าหยังได้ โอ้ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ นี่ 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 อันนี้เด้ซะ
อันไหน
บ่ดูแลมันเลยบ่ตัวนี้เนาะ คือเหงาๆ หงอยๆ เป็นจั่งใดเนาะ
บ่ มันอันนั้นน่ะ
น้อยใจ
มันแต่คืนตัวนี้หั่น มันเพิ่งคืน ที่แรกมันอัน เอาตอนเอามาใหม่ๆ มัน
เขาเอิ้นมาหยังอันนี้
บ่ได้ปลูก ฮะ จัก <laughs>
แต่มันงามเลยตัวนี้ มันเป็นมาแต่ใดแล้ว นี่นะ นี่ นี่คืองาม
อันใด นี่ อันเสน่ห์จันทร์นี่ฮะ เอามาตั้งแต่ต้นน้อยๆ พุ้นเด้อนี่ มาแต่ต้นพร้อมๆ ผมมันมา
อันนี้ครับบ่
มาตั้งแต่ผมอยู่แรกๆ พุ้นเด้อนี่ฮะ อันนี้ฮะ
โอ้ พวกนี้ งามๆ ตัวนี้เด้ แม่นหยังตัวนี้
อันใด อันนี้ฮะ บอนสีโบราณ บอนไทยนี่ล่ะ
ซุมนี้แม่นบ่
เอามาแต่นี่ กกตูมนี่ล่ะ ไปขอเขาเจ้ามา
เอาแพร่พันธุ์ซะก่อนจั่งสิมาลอยเอา ตัวนี้เด้
ที่คือกัน คือเดียว
ตัวนี้คือ 200-300 พอดีเนาะ ได้บ่
เออ ให้มันงามอะพี่ ให้มันงามอะ
มันงามแล้วนี่ มันเริ่มงามแล้ว
ตอนนี้เริ่มงามแล้วนะ
อันนี้เด้ซื้อมาใส่ตัวนี้
ตัวใด
สตรอเบอรี่ โอ้ สตรอเบอรี่นี่
สตรอเบอรี่นี่ FC เพิ่นฝากมาให้ มันสิตายเบิดแล้ว มันดูแลยากพี่
ยากแม่นบ่ บ่สมควรเลี้ยงแม่นบ่
บ่ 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 บ่
ท้าทายฝีมือขนาดแม่นบ่ การเลี้ยง อ๋อ นี่ นี่
ดูแลยากที่สุดแล้ว มันต้องอยู่นำมันตลอดเห็นไหม มันบ่มักน้ำเด้อ แต่ว่ามันขาดน้ำบ่ได้ มันต้องหดเช้าเที่ยงแลงเห็นไหม หดเทื่อละหน่อย
บัดนี้ช่วงหลังๆ มาเนี่ย เว้าเรื่อง YouTube นี่ เฮ็ด YouTube เป็นจั่งใด
เป็นจั่งใดติ จัก มันติดขัดทางเทคนิค
ยัง
ของผมครับ
ได้แล้วบ่เงิน
ได้เงินยูทูบยัง ได้แล้ว
ได้แล้วแม่นบ่
ครับ เพิ่งได้เดือนเมื่อกี้ เดือนแรก แต่มันหาบ่ทันได้หลาย
แม่นบ่ สมมุติว่าเขารวมให้เรียบร้อยแล้วนี่
บ่รวม ของผมบ่รวม
บ่รวมบ่
เฮ้อ อันเก่าบ่ได้เลย บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฉลี่ยให้จั่งใด
ก็บ่เป็นหยัง แต่เดือนแรกได้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลย งามงาม มีแต่แนวงามๆ ครับ ผมกับต้นไม้อยากถืกกันอยู่เด้อ
เบิ่งมันเหี่ยวแล้วเนี่ยฮะ
มันบ่ค่อยเนาะ มันเมืองเฮาหนาวบ่พอบ่ มัน
มันบ่ชื้น
อ๋อ
กับไอ้ฮากมันอยู่ตื้นเห็นไหมพี่
ต้องเอาลงดินเลยแม่นบ่
แม่น
ให้มันไปคืออันหมากถั่วนี่เนาะ
ครับ มันจะเสียนั้นแต่ลงดินบ่ได้
หมากถั่วดินนี่นะ
อยู่นี่หามปลวกมันหลาย
ไปนี่ โอ้ แม่นแม่น
เอาตั้งนำพื้นนี่บ่ได้เลย
มืด
มันก็เลยเอ็นยาก
ตัวนี้นะ เป็นตัวที่ดึงดูดมากเลยนะครับ ไผปลูกได้เนาะ สุดยอดเลย เจ้าก็
แล้วผมเอามาส่ำนี่แหละ เอามาน้อยกว่านี้อีก เอามาสองต้น สองอัน
เจ้าไปเจ้าถามหาเฮือนตาเดี่ยว เขาฮู้จักเบิดโลกนะ
แม่นบ่
เขาไปบ่จักแล้ว ซี้หน้าบอกข้อยเลยว่า คือบ่จัก แสดงว่าข้อยบ่จักข้อย เขาบ่จักก็คือบ่ฮู้จัก นี่นะครับ มาเยี่ยมดีเดย์นะครับ มา เอ้า พระเอก พระเอกมาครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าใครเป็นใครนะครับ พระเอกหนัง AV มีแต่พระเอกเพิ่นได้ดีเบิดแล้วน้องนุ่งครับ นี่ก็พระเอก
มันสิมาห่อของขวัญนะฮะเนาะ ร้านบ่เปิด
นี่
ร้านที่บ้านห่อหั่นนะ
พระเอกหนัง AV เราก็มานะครับ
คือบ่ขี่รถมาไอ้สา
บ่าวนก
ถามมือก่อน ถามมือก่อน
ถามมือก่อน
ให้กล้องงูบ่
บ่าวนกกกอก พระเอก AV ล่าสุดนะครับ
ให้กล้องงู
ฮะ
กล้อง
อิหยัง
กล้อง กล้องมีได้บ่
บ่มี แต่ของผมยังได้เอาไปรถล็อตหั่น เจ้าเห็นอยู่บ่หั่น
เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เอา เป็นยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่างเดี่ยว โชคดีปีใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีหน่อยครับ ช่างนก คุณนกครับ พระเอกหนัง AV